อืมค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีประเด็นเรื่องของวัคซีนบูสต์เข็ม3ด้วยใช่ไหมคะพี่กอย่า
ใช่ค่ะ จริงๆเนี่ยเป็นประเด็นที่มาจากเรื่องของโมเดอร์นานะคะ คือโมเดอร์นาเนี่ยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าตอนล่าสุดเหมือนกับจะมีข่าวว่าโมเดอร์นาราคาอยู่ที่ 550 บาท เอาแล้วก่อนหน้านี้ล่ะที่คนเขาจองกันไปแล้วกับโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ซึ่งเข็มละอยู่ที่ราวๆ 1,500 ถึง 1,650 บาท 2เข็มก็ปาเข้าไป
อืม
3,000 กว่าบาทแล้วนะคะ แต่ว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยประกาศเปิดให้คณะนิติบุคคลและโรงพยาบาลจองวัคซีนทางเลือกอย่างซิโนฟาร์มและโมเดอร์นาค่ะ ราคาเนี่ยอย่างที่บอกคือเข็มละ 550 บาท และราคาเข็มละ 555 บาทตามลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโมเดอร์นาพอคนเห็นว่าก่อนหน้านี้เราเคยจองไปตั้งพันกว่าบาทแล้วอยู่ดีๆราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้จองอยู่ที่ 555 บาทเนี่ยมันไม่แฟร์เลยคนที่จองไปก่อนหน้านี้จะทำยังไงนะคะ ซึ่งทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะให้จองในวันที่ 29 ตุลาคมนี้ช่วง 9 โมงเช้าเป็นต้นไปโดยที่ไม่มีการเปิดรอบบุคคลทั่วไปนะคะ หลังจากประกาศนี้ออกไปค่ะ
ค่ะ
ก็ตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนาะว่าโอ้โหแบบนี้ไม่ยุติธรรมกับประชาชนเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ประชาชนก็ออกเงินจ่ายกันไปเองแล้ว อย่างคนนึงก็ตกราวๆ
อืม
3,000 กว่าบาทนะคะ และอีกประเด็นนึงที่เป็นที่ถกเถียงกันก็คือวัคซีนครึ่งโดสนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะไปดูว่าทำไมถึงเป็นวัคซีนครึ่งโดสเนาะ
อืม
จากข้อมูลที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้เปิดเผยค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะให้เปิดจองวัคซีนโมเดอร์นาเป็นวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกัน 50 ไมโครกรัมค่ะ ในอัตราเข็มละ 555 บาท พร้อมบริจาค 10% ของจำนวนวัคซีนที่ขอรับการจัดสรรให้กับกลุ่มเปราะบาง โดยแนะนำให้ใช้เป็นเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันในปี 2565 ฉีดเป็น booster dose หรือว่าเป็นเข็มที่ 3 หรือว่าอาจจะเป็นเข็มที่ 4 ก็ได้แล้วแต่คนนะคะ โดยฉีดห่างกันจากวัคซีนเข็มล่าสุด
อืม
3-6 เดือนแล้วแต่ชนิดวัคซีนที่ได้รับก่อนหน้านี้ค่ะ โดยจะมีการเริ่มฉีดนะคะ ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมปีหน้าเป็นต้นไปที่ศูนย์ฉีดวัคซีนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และสถานพยาบาลที่อยู่ในระบบจัดสรรวัคซีนที่รับฉีดแทนโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทั่วประเทศ อัตราค่าวัคซีนทางเลือกของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยมีการรวมประกันในการรักษาอาการข้างเคียงของผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในเอาไว้แล้วนะคะ ซึ่งมาดูกันที่สูตรนี้ก็คือสูตร 50 ไมโครกรัมเนี่ย จะต่างจากการให้วัคซีนปกติที่เข็ม 1 เข็ม 2 จะใช้ประมาณ 100 ไมโครกรัมค่ะ และการใช้โมเดอร์นาและซิโนฟาร์มเป็นสูตรเข็มกระตุ้น ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ยังไม่มีการรับรองอย่างเป็นทางการจากกระทรวงสาธารณสุขของไทย ตอนนี้มีเพียงการใช้แอสตราและไฟเซอร์เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ต่อมาค่ะ ดร.อนันต์ จงแก้ววัฒนา นักไวรัสวิทยา ผอ.กลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการ ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือ ไบโอเทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะ มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ค่ะ ระบุว่า โมเดอร์นาเนี่ยที่แชร์กันบอกว่า 555 บาทเนี่ยจริงๆคือครึ่งโดสนะครับ ราคาที่
อืม
จองไปก่อนหน้านี้เนี่ย คนก็จองไปกันแบบประมาณ 1,000 กว่าบาทใช่ไหมคะ อันนั้นน่ะเป็น
ค่ะ
100 ไมโครกรัมต่อโดส ถือว่าไม่ได้จองแพงนะครับ นอกจากนั้น ดร.อนันต์ค่ะ มีการโพสต์เพิ่มเติมอีกว่า โมเดอร์นาเข็มกระตุ้นที่ใช้โดสต่ำลง ก็คือจาก 100 ไมโครกรัมมาเป็น 50 ไมโครกรัม มีข้อมูลยืนยันออกมาจากโมเดอร์นาว่าสามารถทำได้ ค่าแอนติบอดีที่กระตุ้นขึ้นมาด้วยปริมาณการฉีดวัคซีนที่ลดลงครึ่งหนึ่ง สามารถพุ่งขึ้นไปสูงเมื่อเทียบกับหลังจากที่ฉีดเข็ม 2 ใหม่ๆมาได้ประมาณ 70% รวมถึงผู้สูงอายุด้วย
ค่ะ
ซึ่งเป็นข้อมูลที่แสดงว่าการลดโดสลงมาครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเข็มกระตุ้นได้ครับ แต่ความจำกัดของข้อมูลก็คือว่าการทดสอบนี้เนี่ยได้มาจากคนที่ได้โมเดอร์นาไปแล้ว 2 เข็ม
อื
แล้วค่อยฉีดโมเดอร์นาเป็น
ม
booster dose อีกครึ่งโดสเนาะ แต่ไม่มีการศึกษาข้อมูลค่ะว่าคนที่ได้วัคซีนรูปแบบอื่นอย่างเช่นเชื้อตายที่เราได้รับกันไปหรือ viral vector จะสามารถถูกกระตุ้นด้วยภูมิคุ้มกันจากปริมาณโดสดังกล่าวได้มากน้อยขนาดไหนตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลนะคะ
อืม
เช่นเดียวกันค่ะกับศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่ออกมายืนยันค่ะว่าผลวิจัยบูสต์ของโมเดอร์นา 50 ไมโครกรัมต่อโดสต้านโควิดได้จริง มีข้อดีช่วยลดผลข้างเคียงหลังฉีด มีการใช้แล้วในหลายประเทศ โดยเหตุที่ทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขายวัคซีนโมเดอร์นามาเป็นเข็มกระตุ้นในราคาถูก และความแรงของวัคซีนน้อยกว่าโรงพยาบาลเอกชนอยู่ครึ่งหนึ่งบอกว่าเพราะว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ทำให้สามารถขายวัคซีนได้ในราคาที่ต่ำกว่า หมอนิธิบอกว่าไทยไม่ได้เป็นประเทศเดียวที่ใช้แนวทางนี้ ล่าสุดตอนนี้เนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 10 ประเทศทั้งสหรัฐอังกฤษและอีกหลายประเทศที่เขาก็ใช้กันแล้ว นอกจากนี้ในการให้วัคซีนโควิด-19
ค่ะ
ที่อยู่ในภาวะฉุกเฉินทั่วโลกไม่มีการรับรองว่าปลอดภัยที่สุดสำหรับทุกคนข้อดีก็คือการใช้วัคซีนชนิด mRNA เป็นเข็มกระตุ้นในปริมาณ 50 ไมโครกรัมต่อโดส จะช่วยลดผลข้างเคียงหลังฉีดได้ด้วย และมีการศึกษาวิจัยจากเจ้าของผลิตภัณฑ์ในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาสหรัฐหรือ FDA ว่าเหมาะสม สามารถต้านเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้หลายสายพันธุ์ขณะที่องค์การเภสัชกรรมได้ออกมาชี้แจงเน้นย้ำว่าองค์การเภสัชกรรมจำหน่ายวัคซีนโมเดอร์นาให้แก่สมาคมโรงพยาบาลเอกชน
อืม
ในขนาดความแรง 100 ไมโครกรัมต่อโดส โดยข้อแนะนำการรับวัคซีนโมเดอร์นาจะเป็นไปตามหลักสากลและอยู่ภายใต้คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ร่วมกับข้อมูลที่ได้จากบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัดและสมาคมโรงพยาบาลเอกชน อย่างไรก็ดีนะคะ วันนี้เนี่ยทางสาธารณสุขค่ะออกมาบอกว่าไม่แนะนำให้ฉีดบูสเตอร์ แค่ครึ่งโดส เพราะไม่รู้ว่าภูมิลดลงเร็วแค่ไหนค่ะนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ วันนี้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงการกระตุ้นวัคซีนชนิด mRNA แบบครึ่งโดสว่า งานวิจัยเนี่ยบ่งชี้ว่าครึ่งโดสน่าจะพอ แต่ยังไม่ทราบว่าภูมิคุ้มกันจะลดลงได้แค่ไหนอย่างไร และเมื่อต้องรออีกครั้งหนึ่ง โดยหลักการทั่วไปคนที่ฉีดวัคซีนเชื้อตายครบ 2 เข็ม ถ้าเกิน 6 เดือนแล้วควรจะฉีดทันที แต่ว่าในช่วง 3-6 เดือนควรจะฉีดเมื่อไหร่ก็จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งซึ่งนายแพทย์โอภาสค่ะบอกว่าการอ้างอิงคำแนะนำอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค ซึ่งเป็นคณะกรรมการอย่างเป็นทางการตามกฎหมาย ยังแนะนำว่าให้ฉีดกระตุ้นแบบเต็มโดสค่ะ เนื่องจากว่าการฉีดแค่ครึ่งโดสเนี่ยแม้ว่าข้อมูลเบื้องต้นอาจจะมีผลว่ากระตุ้นภูมิได้ดีนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าภูมิที่ขึ้นนั้นจะอยู่ได้นานแค่ไหน ลดลงเร็วแค่ไหน นี่เป็นคำแนะนำอย่างเป็นทางการของอนุกรรมการค่ะอันนี้ประชาชนก็อาจจะต้องลองพิจารณาดูเนาะ
อืม
เพราะว่าทางด้านของอนุกรรมการเนี่ยก็มองว่าตอนนี้ยังไม่เหมาะที่จะฉีดแบบครึ่งโดส แต่ว่าแนะนำให้ฉีดเป็นเต็มโดสดีกว่า ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูแนวทางการฉีดของสหรัฐนะคะ
อืม
ทั้งที่ ดร.อนันต์และศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิเนี่ยกล่าวถึงก็จะพบว่าเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมองค์การอาหารและยาสหรัฐหรือ FDA เพิ่งจะมีมติเห็นชอบให้วัคซีนโมเดอร์นาสามารถฉีดเป็นเข็มกระตุ้นหรือเข็มที่ 3 ได้สำหรับคนที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปและกลุ่มเสี่ยง มีข้อแนะนำให้ฉีดหลังจากที่ได้เข็ม 2 ไปแล้วอย่างน้อย 6 เดือน อย่างไรก็ตามมตินี้เนี่ยทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐยังจะพิจารณาให้ความเห็นชอบรวมถึงมีข้อแนะนำรายละเอียดคำบ่งใช้ในการฉีดต่อไปอีกทีหนึ่งและเมื่อ CDC หรือว่าทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอนุมัติแล้วจึงจะสามารถฉีดเป็นเข็มกระตุ้นได้ในสหรัฐจากที่ก่อนหน้านี้ไฟเซอร์ได้รับอนุญาตให้ฉีดเป็นเข็มกระตุ้นไปแล้วเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยการอนุมัติให้ฉีดโมเดอร์นาเป็นเข็มกระตุ้นของสหรัฐเนี่ยจะใช้ปริมาณวัคซีนเพียง 50 ไมโครกรัม ก็คือครึ่งหนึ่งของปริมาณโดสที่ใช้ 1 และ 2 ในเข็ม 1 และเข็ม 2 นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็อาจจะต้องพิจารณากันดูนะคะว่าวัคซีนที่เราได้ไปจริงๆอาจจะต้องนำมาพิจารณาร่วมด้วยว่าวัคซีนเข็ม 1 เข็ม
อืม
2 เราเป็นอะไรเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าการศึกษา การฉีดเข้าไปเป็น booster dose อีกครึ่งโดส โดยที่เข็มแรกเราเป็นเชื้อตายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิโนแวค ซิโนฟาร์ม หรือว่า viral vector อย่าง แอสตราเซเนกา เนี่ย ก็ยังไม่ได้มีผลการศึกษาที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นการที่จะรับ booster dose แบบครึ่งโดส โดยเฉพาะของโมเดอร์นาเนี่ย ก็อาจจะต้องพิจารณาให้ดีๆนะคะ ตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่า จะยังไม่มีคำตอบที่ออกมาชัดเจนตายตัวนะน้องพลอย
ใช่แล้วค่ะที่มีงาน ศึกษาออกมาเนี่ยมีเพียงแค่ฉีดเป็นวัคซีนประเภท mRNA ก่อนเนาะแล้วก็มีการบูสต์ครึ่งโดสที่มีการศึกษามาเนาะค่ะจากเรื่องวัคซีนนะคะมาดูเรื่องของชุดตรวจกันบ้างดีกว่าค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมเริ่มขายกันแล้วค่ะชุดตรวจ
ใช่ค่ะ
ATK ตกราคาชุดละ40บาทค่ะ ขายที่ไหนเป็นการจัดโครงการนะคะขององค์การเภสัชกรรมค่ะเป็นโครงการ ATK คุณภาพเพื่อสังคมไทยขายชุดตรวจโควิด -19 ด้วยตนเองจำนวน2ล้านชุดผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาชุดละ40บาทจำนวน2ล้านชุดค่ะหาได้ใน8สาขานะคะในกรุงเทพมหานครและนนทบุรีค่ะเป็นในร้านขายยาขององค์การเภสัชกรรมเนาะถ้าเกิดว่าจะให้แจกแจงนะคะมีอยู่ทั้งหมด8ที่ด้วยกันค่ะได้แก่ที่สาขาสำนักงานใหญ่ที่ราชเทวีอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลรามาค่ะสาขายศเสข้างโรงพยาบาลหัวเฉียวสาขาจรัญสนิทวงศ์สาขาเทเวศเยื้องธนาคารแห่งประเทศไทยสาขารังสิตใกล้ตลาดสี่มุมเมืองสาขากระทรวงสาธารณสุขตึกกรมการแพทย์สาขาเวชศาสตร์เขตร้อนข้างธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะแล้วก็สาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติค่ะ8ที่นี้นะคะที่นำร่องขาย ATK ที่ได้รับรองจากอย.ราคาชุดละ40บาทค่ะซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยหลายท่านอาจจะเห็นแล้วเนาะว่ามีการขายหลายที่แล้วแต่ว่าในราคานี้นะคะจะเป็นราคา40บาทซึ่งเป็นราคาที่ต่ำกว่าราคาท้องตลาดค่ะ นอกจากนี้นะคะ เภสัชกรหญิงค่ะสิริกุลเมธีวีรังสรรค์รองผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมบอกด้วยว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีความต้องการเพิ่มขึ้นองค์การก็จะทำการจัดหาเพิ่มขึ้นด้วยค่ะพี่กอย่าเพื่อที่จะนำมาจำหน่ายต่อไปค่ะนอกจากนี้ในอนาคตเนี่ยก็มีการวางแผนนะคะว่าจะมีการขาย ATK ผ่านระบบออนไลน์ด้วยถ้าเกิดว่าใครต้องการซื้อ ATK สามารถซื้อได้ที่ร้านยา8สาขานี้ตั้งแต่วันที่18ตุลาคมเป็นต้นไปจำกัดจำนวนคนละไม่เกิน1กล่องค่ะหรือว่า20 เทสด้วยกันนะคะถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทหรือหน่วยงานให้ทำหนังสือเรียนผู้อำนวยการกองการขายภาคเอกชนแจ้งจำนวนที่ต้องการสั่งซื้อพร้อมชื่อและเบอร์โทรติดต่อกลับค่ะแล้วก็สั่งซื้อได้ที่กองการขายเอกชนค่ะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยโทรที่1648เนาะ